สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดเขาบอกว่า A หารด้วย เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับแล้วมีค่าเท่ากับยี่สิบสอง เศษสี่นะครับ A คือ จำนวนใดนะครับ โอเควิธีการก็คือว่า เราก็ย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับมาคูณนะครับกับ ยี่สิบสองตามหลักการแก้สมการนะครับก็คือว่าถ้ามันบวกอยู่ฝั่งหนึ่งโยนมาต้องเป็นลบ ถ้ามันลบอยู่โยนมาเป็นบวกถ้าคูณอยู่โยนมาเป็นหารถ้าหารโยนเป็นคูณนะครับกรณีกรณีนี้ก็เหมือนกันนะครับ A เนี่ย หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่ากับยี่สิบสองนะครับมันหารอยู่ผมก็จะโยนมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ A มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณกับยี่สิบสองนะครับคูณเสร็จเอามาบวกกับสี่นะครับ ก็จะเป็นคำตอบ เนาะวิธีการอ่ะทีนี้เราลองมาคูณเลขกันดูนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณยี่สิบสองนะครับ สอง สามเป็นหก สองเป็นสี่เป็นสอง สอง สี่ หกอ่าบวกกันนะครับได้หกนะครับได้ศูนย์ได้เจ็ดได้สอง นะครับแล้วก็มาบวกกับสี่เข้าไปครับ บวกกับสี่เข้าไปนะครับ บวก สี่เข้าไปอีกก็รวมเป็นเท่าไหร่ครับ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์นะครับคำตอบที่เราได้ มีคำตอบไหมครับสอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ครับ ช้อยที่ สามนั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแก้สมการนะครับโอเคเรามาต่อที่ข้อแปดนะครับ ข้อแปดเขาบอกว่า เอ่อหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเก้าสิบเก้าอันนี้ถ้าเรานั่งบวกก็พอดีนะครับหมดเวลาในการสอบพอดีนะครับอ่ะวิธีการทำอย่างไรบางคนก็บอกว่าจำสูตรได้ไหมครับอ่ามีสูตร n บวกโน่นนี่นั่นอ่ะอันนี้ ก็ได้ถ้าเราจำสูตรได้นะครับ แต่วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าเราก็จะเอานะครับเราก็จะเอา ไอ้หนึ่งเนี่ยมาบวกกับเก้าสิบเก้า เนาะอ่ะผมเขียนก่อนนะครับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเก้าสิบเจ็ดบวกเก้าสิบแปดบวกเก้าสิบเก้านะครับบวกเก้าสิบเก้า ถ้าเราดูดีๆนะครับไอ้ตรงนี้เห็นไหมครับหนึ่งมาบวกตรงนี้ มันจะได้หนึ่งร้อยพอดี ไอ้นี่มาบวกกับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อย นี่ก็มาบวกตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสามมาบวกเก้าสิบเจ็ดก็เป็นหนึ่งร้อยสังเกตนะครับแต่ละคู่ก็จะบวกกันได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยทีนี้มันมีกี่คู่นะครับ อ่ะ ถ้าเก้าสิบเก้าตัวนะครับหารสองอ่ะหารสอง มันก็จะได้เท่าไหร่ครับสี่สิบแปดแล้วก็เศษหนึ่ง สี่สิบแปดตัวเลยนะครับสี่สิบแปดคู่สี่สิบแปดคู่นะครับ สี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าอ๋อโทษทีนะครับได้สี่สิบเก้านะได้สี่สิบเก้าคู่ โทษทีนะครับอ่าหาเลขผิดแล้วเนี่ย ได้สี่สิบเก้าคู่นะครับแต่ละคู่นะครับสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคู่แต่ละคู่ได้เท่าไหร่ครับแต่ละคู่ได้หนึ่งร้อย ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบเก้าคูณด้วยหนึ่งร้อยอันนี้ไม่งงเนาะแต่ละคู่แต่ละคู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยทั้งหมดสี่สิบเก้าคู่แล้วมาเศษอีกตรงกลางเลยเศษตรงกลางจำนวนนั้นคืออะไรครับจำนวนนั้นคือเลขห้าสิบ ดังนั้นรวมกันทั้งหมดก็อันนี้ สี่พันเก้าร้อย เนาะสี่สิบเก้าคูณร้อยก็ สี่พันเก้าร้อย บวกห้าสิบก็จะเป็น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ตอบช้อยไหนครับตอบช้อย สามนั่นเอง โอเคนะครับไม่ยากนะครับข้อนี้ ผ่านไปครับ สำหรับข้อ แปดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ